ส่วนโจรคนนี้ค่ะล้วงคองูเห่าไม่รู้ตัว ไปย่องขโมยของที่บ้านของที่ปรึกษาตำรวจของโรงพักศรีราชาโดนดีเขาแล้วนี่ภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
ครับ
มาตอน 4:40 นะเนี่ย
อันนี้ขโมยใช่ไหมฮะ
ของวันนี้ใช่ค่ะ
อืม
คนร้ายนี่เป็นผู้ชายอายุ 30-40 ปี ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินเนี่ยเอาไว้หนวดด้วยนะมองไกลๆอาจจะไม่ค่อยเห็น หรืออย่างสบายใจอ่ะ
เออทำไมดูใจเย็น
ใช่ถึงได้ถามที่ขโมยหรือเปล่า
ค่อยๆเลือก เหมือนกับพินิจพิเคราะห์ยี่ห้อนี้ดีไหม
ก็คงคิดว่า 4:40 ยังไม่มีใครตื่นละมั้งคือเข้ามาแบบเขากำลังนอนกันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
นี่รองเท้าแตะก็เอาไป
มาค้นเนี่ยห้องเก็บของภายในบ้านที่ทำเป็นออฟฟิศก็คงคิดว่าไม่มีคนอยู่
โอ้นี่บ้านคนมีตังค์นะฮะมีเอาผาด
ถนนสุรศักดิ์สงวนตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะปรากฏว่าคนร้ายเลือกตั้งนานได้อะไรไปรู้มะ ได้เสื้อยืดไป2ตัวปลั๊กไฟต่อพ่วง1อันรองเท้าแตะสีเหลือง1คู่ค่ะ
ครับ
ไฟแช็กอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็หลบหนีไป
อ๋อที่เลือกนี่เลือก
ตกลง เลือกนานจะเอาอะไรดี สงสัยจะไม่มีให้ขโมยหรือว่านี่เป็นของที่ต้องใช้ในดูถือออกมาละโอ้โหเพราะหนุ่มคนนี้หนวดงามด้วยนะจ๊ะ
ชิวเลย เฮ้ยเล็กซัสขออภัยเล็กซัสไม่ใช่เอาผาดครับ
หรือเป็นขโมยที่มีจรรยาบรรณเหมือนไอ้คนเมื่อกี้รักชาติ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเลือกเฉพาะสิ่งที่ตัวเองขาดแคลนฮะไม่มีไฟแช็กใช้
อ๋อ ก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อน
ไม่มีรองเท้าแตะ
เอาอันนี้ก็อาจจะอ้างว่ารักชาติได้อีกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของเขาเป็นคนญี่ปุ่น
อ๋อ
เจ้าของบ้านเนี่ยซึ่งทำเป็นออฟฟิศเนี่ยคือคุณมาซาฮิโร่อาเบะอายุ 46 ปี บริษัทเนี้ยเขาเป็นบริษัทจัดหาพนักงานขับรถให้กับผู้บริหารชาวญี่ปุ่นแต่ว่าดัน
อืมอืม
คุณมาซาฮิโร่อาเบะเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของตำรวจ
โอ
ขอ้งโรงพักสถานีตำรวจภูธรศรีราชาที่ชลบุรีด้วยไง
ครับ
คือแถบศรีราชาคนญี่ปุ่นคงอยู่เยอะ
อืมอืมอืมใช่
อาจจะต้องแบบมีส่วนหนึ่งเข้าไปพูดคุยคณะทำงานกับตำรวจด้วยเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าทางด้านของพนักงานออฟฟิศคนที่เห็นคนร้ายก็คือคุณพงษ์รพีประเสริฐเชื้อไงเล่าบอกว่าเขาเดินทางมาที่บริษัทในช่วงเช้ามืดคือจริงๆเนี่ยคุณพี่พงษ์รพีเนี่ยมาก่อน 5:00 อีกนะ
อืม
แล้วปรากฏว่าพอมาถึงบริษัทเนี่ยก็ปะกับชายคนนี้พอดีเลยบอกว่าเดินลับๆล่อๆอยู่หน้าห้องเก็บของ คุณพี่พงษ์รพีเดินเข้าไปถามเหมือนกันนะว่ามาทำอะไร เขาไม่ตอบนะอีตาผู้ชายเสื้อน้ำเงินหนวดเฟิร์มเมื่อกี้บอกแล้วก็เดินเลี่ยงไปอย่างใจเย็นนะใจเย็นด้วยนะขนาดเจอคนแล้วนะไม่ได้กลัวสะทกสะท้านอะไรแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะพี่พงษ์ละพีเนี่ยพนักงานเนี่ยยังบอกเลยว่ายังแซวผู้ชายคนที่ขโมยของเลยบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ
อืมอืม
Honda Wave ซะด้วย แต่ก็ไม่รู้มาขโมยของไงหรือคิดว่าเป็นพนักงานคนอื่นของบริษัทที่ตัวเองไม่รู้จักก็ได้นะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนพนักงานก็เลยมาบอกในช่วงเย็นว่ามีของหายก็คงแบบเป็นเจ้าของรองเท้าแตะไหม
ครับ
<laughs> เลยแบบเฮ้ยรองเท้าแตะหายไปไหนปรากฏว่าเปิดกล้องวงจรปิดเจอก็ปรากฏนี่ไงเป็นคนเดียวกันกับที่ปะตอนเช้ามืดเมื่อกี้เลยซึ่งถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยคนร้ายอาจจะเดินไปลักสิ่งของมีค่ากว่านี้แน่นอน
อืม ครับ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะแล้วเดี๋ยวจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีก็คงไม่ยากหรอกหน้าชัดมากเลยอะ หน้าเป็นเอกลักษณ์หนวดงามมาก
หนวดงาม
อืม
นิสัยไม่งามเลย
ไม่น่ารอด
<laughs> หาตั้งนาน
ครับ
ของที่ได้ไป
น่าชัดไม่น่ารอดตำรวจน่าจะรวบตัวได้นะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง